สวัสดีค่ะ มาแล้วคอร์สสร้างเศรษฐีรุ่นที่หนึ่งกับmoomallนะ วันนี้วันที่หกแล้ว เดี๋ยวเรารอเพื่อนสักครู่นะ วันนี้มา มาไวไปไวอีกแล้วค่ะทุกคน เจอกันแบบนี้นะคะ ในทุกๆวัน ยี่สิบเอ็ด วันติดต่อกันนะ เพื่อที่จะให้พวกเรานะอยู่กับวิธีคิดดีๆ อยู่กับการทำงาน ที่มันจะช่วยทำให้เราสำเร็จได้แบบง่ายๆสบายๆนะคะ พี่อ้อยจะมาแบบนี้ทุกวัน มาตอนหนึ่งทุ่มตรงนะ ไม่เกินทุ่มครึ่ง คุยกันสบายๆนะคะ วิธีการทำงานที่เหนือธรรมชาติ สวัสดีคนแรก เย่เจ๊นกนะคะ โอ้โห มาแล้วหนึ่งร้อยสามสิบท่านนะคะ รวดเร็วมากนะคะ เราจะมาเจอกันแบบนี้นะคะ วันละครึ่งชั่วโมงนะคะ ทุ่มหนึ่งปิ้งนะคะ ให้ทุกคนไปตั้งนาฬิกาปลุกเลย ตั้งนาฬิกาปลุกเลย มาทุกวัน มาเรียนสดนะคะ ถ้าคุณเรียนสดแบบนี้ คุณก็รับพลังไปแบบสดๆ ถ้ามาเรียนย้อนหลังก็รับพลังแบบย้อนหลังนะคะ มาละ หนึ่งพันสี่ร้อย คน เร็วมากนะคะ วันนี้เป็นวันที่หกแล้ว ที่เราอยู่ในคอร์สสร้างเศรษฐี ซึ่งปกติการเรียนงานในmoomallนะคะ เราจะเรียนการวิชาการนะ ถ้าไปเรียนกับโค้ชจาก็คือเรียนวิชาการ เรียนความรู้ เรียนกับโค้ชโอก็เรียนแผนนะคะ เรียนกับโค้ชนิกรนะคะ ก็เรียนแผน เรียนข้อมูลเกี่ยวกับmoomallแต่ถ้ามาเรียนกับโค้ชพี่อ้อยนะคะ จะสอนเหนือกว่า <laughs> จะสอนไม่เหมือนคนอื่นนะ เพราะว่างานวิชาการอะไรแบบนั้นนะไม่ค่อยถนัด แต่ถ้างานเรื่องวิธีคิด วิธีการทำงานแบบลงมือทำอย่างเงี้ย จะถนัดแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็คือเป็นเรื่องของคอร์สสร้างเศรษฐีวันที่หกนะคะ หัวข้อก็คือเคล็ดลับวิธีการที่จะทำให้เราเนี่ยดึงดูดความโชคดี ดึงดูดความสำเร็จให้มันมาแบบสปีดสปาร์ตรวดเร็ว วันนี้หัวข้อเป็นแบบมานี้นะคะ คนที่เข้าคอร์สกับพี่อ้อยนะ ตั้งแต่วันแรกนะ พี่อ้อยสอนให้พวกเรารู้จักคุณค่าของตัวเราเองด้วยการขอโทษตัวเอง ด้วยการขอบคุณตัวเองจำได้ไหมสำหรับใครที่เข้าคอร์สนะคะ เมื่อคุณเห็นคุณค่าในตัวของคุณเองแล้ว คุณจะพูดตัวเองขึ้นมา จากคนที่ไม่เคยทำอะไรแบบนี้ คุณก็จะทำนะคะวันที่สองสอนให้คุณรู้จักคุณค่า รู้จักขอบคุณ สำนึกรู้คุณสรรพสิ่งรอบตัว เปลี่ยนนิสัยตัวเองใหม่ด้วยการใส่ภาษาใหม่ให้กับตัวเอง ยี่สิบเอ็ด วันติดกันนะคะ หลายคนเริ่มเปลี่ยนละ เห็นละ บางคนบอกฉันสวย ฉันเก่ง ฉันไลฟ์สดเก่งนะ เริ่มมาทำแล้วนะคะ นี่คือผลลัพธ์ของการที่เรารู้จักคุณค่าในตัวของเราเองและสรรพสิ่งที่อยู่รอบตัวเรานะคะ เห็นคุณค่าใน Facebook ของเราไม่ใช้ Facebook เป็นที่ระบายอารมณ์และถังขยะ เห็น Facebook คือบ่อเงินบ่อทอง พื้นที่เหมืองเงินเหมืองทอง พื้นที่ผลิตเงินหลักล้าน อืม แล้วคุณก็จะใช้ Facebook แบบมีความสุข เจอปลาไข่ เจอปลาซิว เจอปลาสร้อย เจอคนที่มาร่วมธุรกิจ ดึงดูดแต่คนดีๆเข้ามานะคะ วันที่สี่เราสอนให้คุณเลิกนิสัยแย่ๆ นิสัยขี้เกียจ นิสัยผัดวันประกันพรุ่ง นิสัยขี้อิจฉา นิสัยที่มันแย่ๆที่ติดตัวมาตั้งแต่สมัยไหน เรามาเปลี่ยนนิสัย ด้วยการใช้หนังยางดีดตัวเองนะคะ สร้างนิสัยใหม่เหมือนกับที่เศรษฐีเขาเป็น เพราะเราคือเศรษฐีmoomallที่เราจะเอาเจ็ดหลักที่เราจะเอาหลักล้าน เพราะฉะนั้นเราจะเปลี่ยนตัวเองตั้งแต่วิธีคิดวิธีการการทำงาน จนมันประสบความสำเร็จนะคะ วันที่ห้าพี่อ้อยสอนให้พวกเรามีความสุขสนุกกับทุกสิ่งที่ทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ เดินออกจากบ้านอยู่ที่บ้านทำอะไรก็ตามทำงานmoomallก็ตามให้ทำด้วยความสุขทำให้มันสนุกคิดน้อยๆสนุกมากๆผลลัพธ์จะเยอะนะคะ เมื่อเราเห็นคุณค่าเราโปรแกรมตัวเองใหม่ ยี่สิบเอ็ด วันติดกันแบบนี้นะคะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะ ดีใจกับหลายคนมากนะคะ ที่เข้าคอร์สสร้างเศรษฐีนี่แค่ห้าวันนะ หลายคนเปลี่ยนตัวเองแบบเห็นได้ชัดเลย มาวันแรก โพสต์ไม่เป็นคิดแคปชั่นไม่ออกแต่งรูปไม่ได้ ไม่เคยไลฟ์สด ไม่เคยอัดคลิปวิดีโอ เฮ้ย เปลี่ยนไปเยอะมาก หลายคนแบบโชว์ศักยภาพตัวเองออกมาชัดมาก ยิ่งวันนี้นี่มีคนออกมาไลฟ์สดแบ่งปันเรื่องราวmoomallแนะนำข้อมูลmoomallคือแบบมัน มันว้าวมากสำหรับสิ่งที่พี่เห็นนะ แล้วมันว้าวจริงๆค่ะสำหรับหลายๆคนที่แบบมาวันแรกแบบอะไรวะ <laughs> มาวันแรกแบบอะไรวะ เฮ้ยพอผ่านไปห้าวันมันเป็นอีกคนนึงอะที่มันฉายแววที่มันแบบโหชายนิ่งมากอะบอกว่าคอร์สนี้สุดยอดมากอะที่ทุกคนเข้ามาเรียนนะแล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองมากมายจริงๆค่ะ นี่แค่ห้าวันนะ ถ้ามันถึงยี่สิบเอ็ดวันนี้คุณกลายเป็นคนใหม่นี้แบบซูเปอร์สตาร์นะmoomallเลยนะ หยิบแหลกหลักล้านได้เร็วมากเลยนะ อืมนะคะ เพราะเมื่อก่อนอะพวกเราเองไม่รู้ตัวค่ะ ว่าเราทำอะไรอยู่นะคะ ใส่ภาษาแย่ๆ คนอื่นด่าเราว่าเรายังไม่เท่ากับตัวเราเองด่าตัวเองว่าตัวเองแล้วใส่ภาษาเราลบให้ตัวเองนะ เคยไหมอยู่บ้านเมื่อก่อนทำไมโง่แบบนี้ ฉันทำไม่ได้หรอกซวยจริงๆเลยงี่เง่าทำไมต้องมาเจอเรื่องซวยๆแบบนี้ด้วยวะ เนี่ย เราใส่ภาษาแบบนี้ให้ตัวเอง ฉันไม่เก่งเทคโนโลยี ฉันคงทำไม่ได้หรอก มีแฟนกี่คนแฟนฉันก็ทิ้ง เออทำไมต้องมาเจอเรื่องแย่ๆแบบนี้ด้วยวะ ชวนใครใครก็ไม่เอา เนี่ยคือภาษาที่เราใส่แล้วเราก็เอามีดทิ่ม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 ตัวเองที่ผ่านมา เมื่อก่อนทำไม่เป็นไรค่ะ แต่เมื่อคุณรู้จักกฎแรงดึงดูดของจักรวาลที่พี่สอนคุณไปห้าวันแล้ว คุณรู้แล้วว่ากฎแรงดึงดูดมันทำงานแบบไหน เราตื่นรู้แล้ว เราจะไม่กลับไปเป็นคนแบบนั้นอีก เราจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่ ที่บอกตัวเองทุกวันว่าฉันสวยฉันเก่ง ฉันประสบความสำเร็จฉันเนี่ยคู่ควรกับรายได้เจ็ดหลักจากmoomallฉันนี่แหละ ซุปตา online ฉันนี่แหละเป็นคนที่โคตรเจ๋งโคตรเก่งโคตรดีฉันทำอะไรก็สำเร็จง่ายๆไปหมดมีแต่คนสนับสนุนเนี่ยคือภาษาที่เราใส่ที่เราใส่ที่เราใส่ชื่นชมตัวเองไปค่ะทุกคน และมันจะดึงดูดสิ่งดีๆมาหลายคนเข้ามาทำmoomallโพสไปกี่โพสก็ไม่มีใครทักหลังจากที่คุณเข้าคอร์สคุณรู้จักการขอบคุณตัวเองรู้จักการขอบคุณทุกสรรพสิ่งรู้จักรัก Facebook ตัวเองรู้จักรักคุณค่าในตัวเองเห็นไหมหลายคนแชทระเบิดระเบ้อ มีทีมงานเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายมีคุณที่เห็นคุณค่าในตัวคุณขอเข้ามาทำงาน เยอะแยะมากมายนั่นนะคะคือสิ่งที่ ที่มันดึงดูดมา แล้วก็ทำต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะแล้วคุณจะสำเร็จงานmoomallได้แบบนี้เลยดีดเอาอยากได้อะไรอ่ะอยากได้ทีมงานที่สุดเจ๋งก็ดีดเอาอยากได้เงินก็ดีดเอาเสกเอาได้ง่ายๆสบายๆเลยค่ะแค่คุณรู้จักกฎแรงดึงดูดของจักรวาลที่พี่สอนนะแล้ววันนี้วันที่หกค่ะเป็นเคล็ดลับของการดึงดูดความโชคดีเร่งสปีดความสำเร็จนะ มีแค่สามข้อง่ายๆที่จะมาแบ่งปันในวันนี้นะคะก็คือว่าอันที่หนึ่งคุณต้องมีภาษากาย ภาษากายหมายถึงว่า ตื่นเช้ามาคุณก็ต้องยิ้มตื่นเช้ามามันต้องมีความสุขตื่นเช้ามามันก็หัวเราะแล้วตื่นเช้ามาก็เปิดเพลงที่ฉันชอบแล้ว ยิ้มตั้งแต่ตื่นนอนอะส่องกระจกอาบน้ำปะแป้งทาครีมหวีผมโอ๊ยใครวะเนี่ยทำไมสวยแบบนี้อ่ะทำไมหล่อแบบนี้ทำไมหน้าดูเด็กแบบนี้ เนี่ยภาษากายที่คุณแบบชมตัวเองตั้งแต่เช้าอ่ะยิ้มหัวเราะตั้งแต่เช้าอ่ะคือเสกตัวเองตั้งแต่เช้าใส่ภาษาตัวเองตั้งแต่เช้าอ่ะ จะออกไปไลฟ์สดแบ่งปันmoomall ยิ้มอ่ะ มีความสุขอ่ะ ภาษากายมันจะออก เหมือนกับพี่อ้อยกำลังไลฟ์สดกับพวกเราเนี่ย มันมีความสุขภาษากายมันจะออกความคิดมันจะออกทุกอย่างการเป็นตัวตนของเรามันจะออกมา นั่นนะคะคือสิ่งที่จะบอกว่าภาษากายนะสำคัญนะ อืมรู้สึกฟีลลิ่งข้างในแล้วภาษากายมันออกถ้าคุณฝึกยิ้มตั้งแต่ช่วงเช้าตื่นเช้ามาโอ้ยฉันเนี่ยซุปตา online ฉันเนี่ยสวย ฉันเนี่ยรวยมากเสกเงินกลางอากาศได้แบบนี้เลยเจ็ดหลักง่ายๆสบายๆเลยสำหรับฉันน่ะ อย่างเงี้ยเรามีความสุขเรายิ้มตั้งแต่เช้าค่ะมันจะดึงดูด แล้วเวลาคุณออกไปอัดคลิปวิดีโอคุณออกไปไลฟ์สดคุณออกไปโพสต์หน้า Facebook อ่ะความสุขมันจะส่งสื่อผ่านรูปผ่านภาพผ่านไลฟ์สดผ่านวิดีโอที่คุณอัดผ่านตัวหนังสือข้อความไปคนที่เขาเห็นเขาสัมผัสได้ หลายคนที่ออกมาไลฟ์สดจากการที่ก้าวข้ามผ่านความกลัวของตัวเองและอัดคลิปวิดีโอแนะนำตัวเองแนะนำmoomallที่พี่ให้ทำคือบางคนมันสื่อออกมาเห็นเลยแววตาของความสุขแววตาของความแบบสนุกแววตาของความมุ่งมั่นคือมันได้แบบนั้นเลยอะ นี่คือภาษากาย คุณต้องยิ้มตั้งแต่คุณตื่น แล้วก็ยิ้มทั้งวัน และสนุกกับงานของคุณทั้งวัน <laughs> หัวเราะทั้งวัน เห็นเพื่อนโพสต์มาอันไหนน่ารักก็ชมอ่ะ เออ วันนี้พี่หญิงก็ไปเล่น TikTok เงี้ย น่ารักมาก ไอเดียมันจะบรรเจิด วันนี้ก็มีอีกคนนึงคุณอะไรอ่ะจำชื่อไม่ได้ เอาลูกมาอัด เฮ้ย กูอัดคลิปวิดีโอคนเดียวกูอาย เอาลูกมาอัดด้วย แล้วมันน่ารักมาก มันน่าติดตามดูจนจบอ่ะ หัวเราะยิ้มเงี้ย นี่คือภาษา ภาษากายที่คุณต้องมีนะ แล้วมันจะทำให้คุณมีความสุข แล้วมันก็จะดึงดูดเรื่องราวดีๆ มันจะดึงดูดผู้คนที่คลื่นเดียวกันมาหาคุณเองนะคะ อันที่สองคือ คุณต้องรู้จักขอบคุณแม้แต่สิ่งเล็กๆน้อยๆที่มันวิ่งเข้ามาหา ฉลองนะ เคยฉลองไหม โพสต์moomallไปปุ๊บ มีคนทักแชทมาปุ๊บ เคยฉลองไหม พี่อ้อยนี่คือแบบกระโดดเต้นแล้วแบบ yes ขอบคุณ Facebook ที่ส่งปลาไข่ตัวนี้มาให้ฉัน ไม่รู้ล่ะ เขาจะสมัครกับเราไม่สมัครกับเราหรืออะไรไม่รู้แหละ แต่คุณต้องเล่นใหญ่จัดหนัก รู้สึกแล้วว่ามันมันใช่อ่ะ เนี่ยทีมงานสุดยอดแล้วอะที่เขาส่งมาให้ฉันอะไม่ใช่ว่าโพสต์ Facebook ไป มีคนสนใจมาทำmoomall ทักแชทมาสิบคน นั่งแบบหน้านิ้วคิ้วขมวดชนกัน ตายแล้วกูจะทำยังไงดีวะ โอ้กูตอบไม่เป็น เริ่มเครียดละค่ะ อารมณ์เครียดเริ่มมาแบบนี้ไม่ได้นะคะ โพสต์ไปปุ๊บ ออกมาไลฟ์สดปั๊บ เพื่อนเริ่มดูคนที่หนึ่ง คนที่สอง คนที่สาม คนที่สี่ เฮ้ย คุณต้องขอบคุณนะ ขอบคุณเพื่อนๆคนแรกที่มาดูนะ แบบตื่นเต้นมากเลย เนี่ยคุณต้องเป็นอารมณ์แบบนี้ ต้องรู้จักขอบคุณแม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆ โพสต์ของเพื่อนหนึ่งโพสต์ที่มันสร้างสร้างแรงบันดาลใจให้เราก็ต้องขอบคุณนะคะ ขอบคุณโพสต์นี้นะที่แบบมาให้ฉันเห็น ทำให้ฉันมีแรงบันดาลใจ เฮ้ย พี่เขายังโพสต์ยังไลฟ์ได้ขนาดนี้ ฉันก็ต้องทำได้สิ อย่างเงี้ย อืม ถ้าคุณรู้จักขอบคุณเรื่องเล็กๆน้อยๆนะ มันก็จะดึงดูดเรื่องราวดีๆให้คุณเช่นกันนะคะ เวลาขอบคุณขอบคุณด้วยหัวใจ ขอบคุณจากความรู้สึกก้นบึ้งนะคะ อันที่สามนะคะ คุณต้องเล่นใหญ่จัดหนัก เห็นภาพใหญ่ อันนี้มันเป็นแบบ มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรวะ มันเป็นสูตรเร่งรัดอะของกฎแรงดึงดูดที่มันจะดึงดูดมาให้คุณเร็วมากนะคะ เล่นใหญ่จัดหนัก ถึงแม้มันยังไม่ใหญ่ค่ะ เหมือนกับพี่อ้อยมาออกมาไลฟ์แบบนี้ทุกคนเชื่อไหม พี่อ้อยเห็นทุกคนสามสิบแปดคน แต่พี่อ้อยไม่เห็นเลขสามสิบแปด พี่อ้อยเห็นเลขสามพันแปด พี่อ้อยเห็นเลขสามร้อยแปด สิบ และหลังจบ ไลฟ์ปุ๊บนะคะ ไม่เกินห้านาทีไลฟ์นั้นจะกลายเป็นมีคนดูสามร้อยกว่าคนมีคนดูสี่ร้อยกว่าคน บางไลฟ์บอกเลยเห็นตัวเลขมีคนเข้ามาหนึ่งร้อยเนี่ยบอกตัวเองเลยว่าแบบคุยขอบคุณ หนึ่งพัน คนที่ดูขอบคุณ หนึ่งหมื่น คนที่ดูผ่านไปไม่ถึงเดือนค่ะไลฟ์นั้นมีคนดูเป็นหมื่น คุณต้องเล่นใหญ่จัดหนักอะแม้ว่าคุณจะออกมาไลฟ์สดแบ่งปันเรื่องราวให้กับผู้คนไม่มีคนดูคุณแม้แต่คนเดียวหรือมีคนดูไลฟ์สดคุณแค่หนึ่งคน คุณอย่าเห็นว่าเป็นหนึ่งคนค่ะเพราะจากหลังจากไลฟ์สดคุณจบมันจะกลายเป็นพันคนหมื่นคนที่มาดูย้อนหลังเพราะฉะนั้นคือมันต้องเล่นความรู้สึกที่มันอยู่ข้างในอ่ะจัดใหญ่ออกไปค่ะพอเมื่อไหร่คุณไลฟ์สดแบบนี้นะออกไปแบ่งปันผู้คนmoomallนะคุณเห็นคนอยู่ในไลฟ์สดคุณห้าคนแล้วมีความรู้สึกข้างในแค่ห้าคนนะ การ action คุณการพูดของคุณความสุขของคุณมันจะออกมาแค่ห้า แต่ถ้าคุณเห็นตัวเลขนั้นแบบเฮ้ยห้าคนนั้นเป็นห้าพันคนอ่ะคุณจะ action แบบจัดใหญ่จัดหนักเหมือนคุณแสดงหนังแสดงละครอ่ะ อืมเหมือนเขาจ้างคุณมาไลฟ์สดด้วยแบบ ประหนึ่งว่าคุณคือดาราซูเปอร์สตาร์ฮอลลีวูดอ่ะ คุณจะเกิดการ action แบบนั้นคุณจะเป็นคุณจะเกิดการเป็นแบบนั้น นะคะเล่นใหญ่จัดหนัก เห็นยี่สิบเป็นสองร้อยเห็นสองร้อยเป็นสองหมื่น อืม ออกมาไลฟ์ทีบอกเลยฉันคือซุปตาออนไลน์ฉันเป็นนักพูดที่สุดยอดไลฟ์สดของฉันไลฟ์สดนี้นะสร้างคุณค่าให้ผู้คนเป็นหมื่นๆเป็นแสนๆคนเลยแล้วคุณจะเกิดการ action ค่ะคุณจะเกิดการ action ค่ะ อืม จริงๆนะคะพี่หญิงบอกว่าตอนนี้เห็นเงินในบัญชีหนึ่งร้อยล้านอยู่ในบัญชีเรียบร้อยแล้วค่ะเหมือนกันเลยค่ะพี่หญิงเห็นแบบนั้นเลยค่ะ เห็นน้องๆพี่ๆเพื่อนๆในmoomallที่ตั้งใจทำงาน เป็นหมื่นๆเป็นแสนๆเป็นล้านๆเลยค่ะตอนนี้สิ่งที่เห็นนะ สิ่งที่เห็นนะเป็นล้านๆคนเลยสิ้นปีนี้ที่จะมีชีวิตที่โคตรโชคดีที่จะมีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นคือเห็นภาพชัดมากเลยค่ะ พอเห็นภาพชัดแบบนี้นะคะ ก็เลยลุกมาไลฟ์ทุกวันเนี่ย <laughs> เห็นภาพชัดแบบนี้เลยลุกมาไลฟ์ทุกวันลุกมาแบ่งปันทุกวันของพี่อ้อยพี่อ้อยจะไลฟ์เวลาเดียวกันหมดเลยนะทุกเช้าออกมาแบ่งปันmoomallเก้าโมงเช้าทุกวัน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  เพราะมันเห็นภาพชัดมากเลยค่ะว่าเพื่อนใน Facebook ของฉันคนที่เดินตามมาคนที่ทำmoomallและคนที่ยังไม่ได้ทำmoomallสิ้นปีนี้มันจะเป็นแบบหลายล้านคนอะที่มีชีวิตที่เปลี่ยนไปอะมันเห็นภาพแบบนี้มันก็เลยแบบบอกตัวเองให้ทำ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 แล้วก็เห็นภาพของสมาชิกmoomallเหมือนกันทีมพวกเราทั้งหมดเนี่ยที่เข้ามาเป็นรุ่นบุกเบิกอะเห็นพวกเรามีเจ็ดหลักเห็นพวกเรามีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วพวกเราก็ออกไปแบ่งปันแบ่งปันแบ่งปันมันเห็นแบบนี้ค่ะพี่อ้อยก็เลยออกมาสร้างคอร์สสร้างเศรษฐี แล้วจะก็บอกพวกเราว่าวันนี้พวกเรานี่โคตรโชคดีมากเลยนะที่เข้ามา ในรุ่นบุกเบิก นะคะเป็นรุ่นที่จะจะแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับผู้คนเยอะแยะมากมายนะคะวันนี้แก่นแก่นของการใช้กฎแรงดึงดูดให้ได้ผล แล้วก็ให้เกิดผลลัพธ์สปีดสปาร์ตประหนึ่งว่า ไป ไวกว่าความเร็วแสงอะ่ะก็คือตัวเราเองต้องมีความสุขทุกช่วงขณะวินาทีนั้นนะคะแล้วก็รู้สึกอยู่ในเส้นความสุขของมันตลอด นะคะ เอ่อหลายๆคนนะพี่อ้อยนะคะแชร์ไลฟ์สดแชร์คลิปวิดีโอของนักเรียนหลายๆคนที่เขาขอสร้างเศรษฐีกับพี่อ้อยนะ มาในกลุ่มนะคะพวกเราก็ไปดูค่ะว่านี่คือเพื่อนๆเราที่เขาขอเขาขอสร้างเศรษฐี จากที่เขาโพสต์ไม่เป็นคิดแคปชั่นไม่ออกไม่เคยออกหน้ากล้องไม่เคยอัดคลิปวิดีโอนะคะลองดูพวกเขาไว้นะคะว่าตอนนี้นะคะเรียนกันห้าวัน นะคะบางคนออกมานะคะเมื่อวานอ่ะให้อัดคลิปนะคะพี่อ้อยนั่งเขียนสคริปต์ค่ะว่าเอ๊ะจะทำยังไงนะคะให้ให้เพื่อนๆ moomall เนี่ย เปิดหน้าน้ำตัวเองให้เพื่อนๆออกไปบอกว่า moomall มันดียังไง วันนี้พี่อ้อยคนเดียวบอก มันบอกได้มีคนเห็นแค่ไม่กี่คนค่ะแต่วันนี้ถ้าพลังของพวกเรา moomall รุ่นบุกเบิกหมื่นหมื่นคนเนี่ย เราไลฟ์สดเป็นเราอัดคลิปวิดีโอเป็นเราพูดเป็นเราโพสต์เป็นเราใช้ Social เป็น มันจะขยายวงกว้างเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้น ก็เมื่อวานก็นั่งคิดว่าจะทำยังไงนะให้พวกเราทำเป็น นะคะเพราะนั่งเขียนสคริปต์แบบเอาแบบเอาง่ายๆสองนาทีพอมันทำมันต้องทำได้สิวะอย่างเงี้ยแล้วหลายคนทำได้ทำได้ดีมากบางคนก็อ่านสคริปต์อย่างเงี้ย เฮ้ยแต่มันเป็นความ real มันเป็นความสดมันเป็นความ ไม่ fake อ่ะ มันไม่เหมือนแบบการที่เราไปเป็นดาราที่เราต้อง take หนึ่ง take สอง take สามเพื่อเลือกให้ดีที่สุดแต่นี่คือมันเป็นความรู้สึกที่ออกมาจากความสุขความอยาก ที่จะแบ่งปันให้สำเร็จมันก็จะเป็น real ๆทำ real time ธรรมชาติ และความ real ความเป็นธรรมชาตินี่แหละค่ะมันคือเสน่ห์ นะคะไม่ต้อง perfect นะวันแรกใคร perfect นะวันแรกนะตายหมดเลยนะคะพี่อ้อยบอกเลยนะทำอะไรไม่ต้อง perfect วันแรกค่ะทำได้แค่ไหนทำได้แค่นั้นมาแบบไม่ perfect นั่นแหละ เพื่อนหน้าเฟซเราคนอื่นเขาจะเห็นว่าเฮ้ยวันแรกของเรามันมันมันแค่เนี้ยมันน่ารักมันตะมุตะมิมันแบบ <laughs> เหมือนเด็กอนุบาลเด็กประถมหัดเดินอะ พอผ่านไปหนึ่งเดือนค่ะคุณจะเริ่มคล่องคุณเริ่มพูดชัดขึ้น เริ่มอยู่หน้ากล้องไม่อายเริ่มฉายแววเริ่มประกายเปล่งดารา มันคือการขยับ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 ค่ะ คนที่ดูคุณทุกวันทุกวันเขาจะเสพเห็นการเป็นของคุณว่าเฮ้ย มันเข้ามาเรียน moomall มันเข้ามาทำ moomall วันแรกหน้ามันยังดำๆอยู่เลยมันยังพูดตะกกตะกักอยู่เลยผ่านมาแค่ไม่ถึงเดือนทำไมมันพูดปลอแบบนี้วะทำไมมันเก่งแบบนี้วะทำไมมันกลายเป็นอีกหนึ่งคนวะ แล้วคุณจะดึงดูดมาเองค่ะเขาจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของคุณเขาจะเห็นการเป็นของคุณ เขาจะเห็นความสุขความชายนิ่งที่มันออกมาจากคุณอะ ทำไมฉันนั่งทำงานอยู่ที่เดิมฉันหัวงอก ฉันยังหน้าดำฉันยังคร่ำเครียดอยู่แต่ทำไมอีนี่มันนั่งทำงานอยู่ที่บ้านมันก็แต่งชุดธรรมดาธรรมดาวันแรกมันออกมาไลฟ์วันแรกมันออกมาอัดคลิปวิดีโอมันหน่อมแนมมากแต่ผ่านไปหนึ่งเดือนทำไมมันเปลี่ยนไปเป็นอีกคนนึงวะ เขาจะเริ่มมองเขาจะเริ่มส่องแล้วเขาจะเริ่มมาหาเราเองค่ะนี่คือกฎแรงดึงดูดที่มันจะดึงดูดมาให้คุณทำงานนี้สำเร็จง่ายๆสบายๆนะคะเมื่อไหร่ที่คุณก้าวข้ามผ่านความกลัวก้าวข้ามผ่านสิ่งที่คุณไม่เคยทำและคุณอยากได้ในสิ่งที่คุณไม่เคยได้คุณจะได้อยากได้หลักล้าน action หลักล้าน action หลักล้าน ออกมาไลฟ์สดทีประหนึ่งว่านี่คือเขาจ้างแบบหนึ่งแสนบาทออกมาไลฟ์สดอ่ะคุณทำแบบนั้นเลยอ่ะ แล้วค่อยๆพัฒนา นะคะ นี่แหละไม่มีแล้วหมดแล้วนะคะ หมดแล้ววันนี้คือสูตรของเคล็ดลับดึงดูดความสำเร็จแบบเร่ง speed สปูสปาร์คมีสามข้อสรุปให้อันที่หนึ่งภาษากาย นะคะ มีความสุขยิ้มตั้งแต่ตอนเช้า อืม หัวเราะ ไลฟ์สดก็ต้องเป็นธรรมชาติสนุกกับมัน นะคะภาษากายที่ออกมาเหมือนที่พี่อ้อยพูดอย่างเงี้ยภาษากายของคุณที่ออกมาอันที่สองคุณต้องรู้จักขอบคุณแม้แต่สิ่งเรื่องเล็กๆน้อยๆคนทักแชทมาคุณก็ต้องขอบคุณคุณต้อง yes คุณต้องเก็บความสุขนั้นไว้อืมนะคะอันที่สามก็คือว่าเล่นใหญ่จัดหนักเห็นภาพใหญ่เห็นภาพชัด เงินโอนเข้าบัญชีสองร้อยรู้สึกประหนึ่งว่าเงินโอนเข้าบัญชีสองแสนต้องอารมณ์ประมาณนี้เลยแล้วมันจะเป็นสองแสนมาเร็วมากค่ะ นี่คือเคล็ดลับสามข้อนะคะหมดแล้ว หมดแล้วสำหรับคอร์สสร้างเศรษฐีนะคะปรับวิธีคิดของพวกเรานะคะแล้วก็ หนึ่งทุ่มสามสิบนะคะไปเรียนกับ โค้ชนิกรนะคะโค้ชนิกรวันนี้ไลฟ์ถูกช่องแล้วนะคะวันนั้นไลฟ์ผิดช่องนะคะไปไลฟ์อีกที่หนึ่งนะ <laughs> ไลฟ์หน้า Facebook ตัวเองนะคะตื่นเต้นเหมือนกันอันนั้นก็อยากจะช่วยแล้วก็สร้างพวกเรานะให้เรียนรู้ แผนรายได้ว่าเราทำแล้วเราจะได้รายได้แบบไหนนะคะก็ไปซื้ออุปกรณ์มานะคะวันนี้เป็นการไลฟ์สดอุปกรณ์ใหม่ของโค้ชนิกรนะคะมาให้กำลังใจแล้วก็มาเรียนรู้ด้วยกันนะคะหนึ่งทุ่มครึ่งวันนี้ที่ห้องนี้แหละนะคะสำหรับพี่อ้อยวันนี้ไปแล้วสำหรับคอร์สสร้างเศรษฐีนะคะอย่าลืมนะคะใส่ภาษาใหม่ให้ตัวเองติดต่อกันยี่สิบเอ็ดวันฉันสวยฉันเก่ง ฉันหล่อฉันเท่ฉันคู่ควร เป็นเศรษฐีรายได้เจ็ดหลักกับmoomallฉันนี่โคตรเจ๋งฉันโคตรสุดยอดฉันได้รับการสนับสนุนจากพวกคนทั่วโลกฉันทำอะไรก็สำเร็จง่ายๆสบายๆไปหมดฉันน่ะอยากกับซุปตาหน้าเด็กลงทุกวันทุกวันทุกวันบอกตัวเองแบบนี้ทุกวันทุกวันทุกวันนะคะโอเคไหมคะ โอเคไหมคะ ไปแล้วบ๊ายบาย